อาจารย์ก็จะมี 8 โรคหลักนะคะ ที่มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อักเสบหรือติดเชื้อในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ สมองส่วนกลางนะคะ เช่น มีการบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะ ไขสันหลัง หลอดเลือดสมอง สวัสดีค่ะ อาจารย์แอลิสหล่อสวยรวยสุขนะคะ สืบเนื่องจากเมื่อวานนะคะ ที่พูดถึงเรื่องของภาวะไข้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะคุยกันต่อนะคะ ปกติเนี่ยทุกวันนี้ถ้าเกิดคนเราเนี่ยมีไข้เนี่ยทุกคนก็จะมองว่าเป็นโควิดใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วภาวะไข้เนี่ยเกิดขึ้นได้จากหลายโรคนะคะ อาจารย์ก็จะมี 8 โรคหลักนะคะ ที่มักจะมีสาเหตุเริ่มต้นมาจากการเป็นไข้ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะได้พึงระวังแล้วก็อาจจะมองที่สาเหตุอื่นนะคะ นอกเหนือจากโควิดนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เกิดจากการอักเสบหรือติดเชื้อในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการอักเสบติดเชื้อในส่วนไหนเนี่ยเราก็จะมีภาวะไข้เกิดขึ้นได้ค่ะ ข้อ2นะคะ อาจเกิดจากภาวะไข้นะคะ เกิดจากโรคที่เกี่ยวกับระบบสมองส่วนกลางนะคะ เช่น มีการบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะ ไขสันหลัง หลอดเลือดสมอง ก็ทำให้ร่างกายนะคะ มีภาวะที่เกิดไข้สูงได้นะคะ ข้อ 3 การที่มีเนื้องอกมะเร็งนะคะ เกิดขึ้นในส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น มะเร็งต่อมน้ำเหลือง ก็ทำให้เกิดภาวะไข้ได้เช่นกัน ข้อ 4 โรคเลือดบางชนิดนะคะ ก็ทำให้เราเกิดไข้ได้เฉียบพลันเหมือนกันนะคะ เช่น การเกิดเม็ดเลือดขาวสูงเฉียบพลัน ข้อ 5 ก็คือการดีไฮเดรตในภาวะที่ร่างกายขาดน้ำเนี่ย ก็สามารถทำให้เกิดภาวะไข้ได้เช่นกันค่ะ ข้อ 6 นะคะ ใครที่อยู่ในภาวะที่อากาศร้อนหรือว่าตากแดดนะคะ ร้อนนั้นอยู่ในที่ที่ร้อนๆนานเกินไปเนี่ย ก็ทำให้ร่างกายนะคะ เรามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ อยู่ในพื้นที่ที่มันคับแคบ ไม่มีอากาศถ่ายเท ก็ทำให้อุณหภูมิร่างกายเนี่ยสูงขึ้นได้เช่นกัน ปกติเนี่ยเวลาที่ตากแดดอยู่ข้างนอกแล้วเราเดินเข้าห้างสรรพสินค้าเราไปสแกนอุณหภูมิใช่ไหมคะ บางคนก็อุณหภูมิขึ้นสูงมากเหมือนกันนะคะ เกิดจากในภาวะที่อยู่อากาศร้อนๆข้างนอกเนี่ยนานๆ เพราะว่าตอนนี้คือประเทศไทยเนี่ยมันร้อนมาก พอเราเข้ามาในห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราสแกนเนี่ยก็เกิดภาวะอุณหภูมิร้อนหรือสูงได้เช่นกัน แต่มันไม่ได้หมายความว่าเป็นไข้นะคะ ที่เขาเรียกกันว่าไข้แดดนะคะ ไข้แดดเนี่ยก็อาจจะเกิดการเป็นลมนะคะ ร้อนในนะคะ หรือแพ้อากาศร้อนก็ได้ค่ะ ข้อ 7 นะคะ การที่เรามีภาวะผิดปกตินะคะ จากต่อมไร้ท่อ เช่น การที่เราเป็นโรคไทรอยด์นะคะ มีอัตราการเผาผลาญในร่างกายเยอะมากนะคะ ก็ทำให้เกิดภาวะไข้ได้เช่นกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ ภาวะที่พบบ่อยก็คือผู้ที่ใช้ยานะคะที่เกินขนาดหรือยาแก้ปวดเป็นเวลานานๆนะคะ เช่นมอร์ฟีนนะคะ จะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะไข้ได้เช่นกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นภาวะไข้นะคะ เป็นสาเหตุ8สาเหตุหลักๆนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะไข้นะคะ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้มองแค่โควิดอย่างเดียว อาจจะต้องดูส่วนอื่นด้วยนะคะ มาประกอบกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ